สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พา เพื่อนๆทุกคน
เห็น
มายิงปลานะคะ มากันหลายคนเลยค่ะ ก็มีน้องเจมส์น้องไม้แล้วก็เด็กๆนะคะ นี่สาวหล่อของเรามี2คนนะคะ วันนี้จะมายิงปลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไป มืดจังเลย <laughs>
จับได้เหรอ
นี่นะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะลง ยิงกันแล้วนะคะ มีไหม
เมื่อกี้ปลาช่อนมันไปทางนู้นอะ
ใช่เหรอ
ใช่ไปทางนู้นแล้ว
โอ้น่าจะมีปลาเนี่ย ไล่ยิงกันตรงนี้ก่อนเลย
อุ้ยมีผักบุ้งด้วยพี่น้ำเก็บไหม
อ๋อ เก็บดิ เก็บได้ โอเค เดี๋ยวตามน้องๆไปดีกว่า
ลงดีๆอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ลงดีๆนะพี่น้ำ
ก็นั่นน่ะดิ โอ้ยตายแล้วลื่น ตอนนี้เดี๋ยวเด็กๆเขาก็จะลงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ข้าม จระเข้ฟันจระเข้
พี่น้ำ
<laughs> ว่า
ได้แล้วหนึ่งตัว
ไหน
ยังไม่ทันลงน้ำเลย
โชว์ดิโชว์โชว์ อ้าวน้องเจมส์ของเรายิงได้แล้วนะคะ1ตัว ตัวกระจ้อย
ยังไม่ทันลงน้ำเลยนะครับ
ตัวนิดเดียวโชว์ตัวใหญ่ดิ
ยังไม่ถึงเวลาครับ
อ๋อยังไม่ถึงเวลาโอเค
เอ้ยไม่ใช่ พี่นี่กับที่ใครนี่บลอนี่เล่น
โอเค
ครับลง
ตอนนี้น้องไม้กับน้องเจมส์ก็หาฟืนก่อไฟ ส่วนเด็กๆก็ยิงปลาอยู่ทางนู้นนะคะนู่น ส่วนเราก็จะนั่งรอตรงนี้ก่อน ก่อไฟรอไปก่อนนะคะ นี่ก็เป็นหลานนะคะหลานจะเรียกว่ายังไงดะยังไงดีหลานชายหรือว่าหลานสาวดี <laughs> เนี่ยหน้าตาดีนะคะใช่ไหมน้องเจมส์ก็หน้าตาดี
ไม่แพ้กันเลยครับ ใช่ตัวที่ไหนปะ
อยู่ที่นี่เลย ยิงปลาได้ไหม ได้เปล่า อาตินาฮูวะ
เสียงน้ำไม่ได้ยิน
น่าจะได้แหละเมื่อกี้เห็นน้องเขายิงได้อยู่
ไอ้เสือเนี่ยเกาหลี
นั่นได้แล้วปลาโอ้ยปลากระทิงปลากระทิง
อ๋อเนี่ยคือ
นู่นทางนู้นนะคะเด็กคนนั้นนะคะยิงปลากระทิงได้
เนลีเราเนี่ย มาดาลีปากที่เลยไอ้เสือเนี่ยอะไร
<laughs> หลานๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ลูกเสียแล้วก็พี่ใหม่
เจมส์ก่อไฟยังไงว่าจะติดไหมเนี่ย
กว่านี้คือ ดับชัวร์
ดูเหมือนจะไม่ติดนะนั่นน่ะ
มาเรียกจะฟ้องหมดเลย
ไหน
ตอนนี้ไฟเราก็ติดแล้วนะคะ ส่วนน้องไม้ของเราก็เก็บผักกูดค่ะดงผักกูดเลยค่ะตรงนี้ เต็มเลยค่ะ นี่ ก็จะมืดๆหน่อยเนาะก็อาจจะไม่เห็นหน้าตากันเท่าไหร่นะคะ มายิงปลากลางดึก น่าจะยิงได้ดีกว่าค่ะ เห็นน้ำไหมคะ นี่มันก็จะมืดๆอะเนาะ <laughs> มืดๆหน่อยค่ะ ไฟฉายก็ไม่ค่อยติดเนาะ <laughs> ไฟฉายก็ไม่ค่อยติด โอเค
แล้วใส่ก็ไม่ค่อยมีด้วย
เดี๋ยวน้องเจมส์กับน้องไม้จะลงยิงที่หลังใช่ไหม ให้น้องๆเขายิงก่อนเนาะ
ใช่ ใช่
โอเค นี่นะคะ ผักที่น้องไม้เก็บมาได้นะคะ ยอดอ่อนๆเลยค่ะ โอ้ยน่ากินเดี๋ยว
นี่ด่านนี้นะ
กินกับข้าวอ่ะ อร่อย
那就不能记下不？
มีแล้วน้องคิวเหรอ
เออ อีจุ่ม
นี่ อันนี้น้องคิวยิงได้นะ ไหนดูดิ
哎呀，我还你的吧？
ได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยมีปลาทหารด้วย ปลากระทิง
我把你的把他。
ปลาตะเพียนนะคะ นี่คนนี้เลย
สุดหล่อ
แกบอกอย่าออกบ้างนะคะ
ใช่ตัว
ฮะ
<laughs> นี่น้องไม้ก็ห่อข้าวมาด้วยนะคะ เขายังไม่ได้กินข้าวนะคะ มากินข้าวกลางป่ามันอร่อยค่ะ ก็เลยห่อมากินที่นี่เลย นี่ นี่คนที่สองก็กลับมาแล้วนะ ได้ประมาณกี่ตัว 4 ตัวนะคะ นี่
ใหญ่อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเก่งนะเด็กๆเก่ง
ดูเชื่อทำไมได้
你就加那个酱。
มาดูแบบพลาเลือเหรออีกพลาเลือลิ ตอนนี้เด็กๆก็ทยอยกลับมากันแล้วนะคะ ยิงได้ไหม ไม่ได้เขารอกินข้าวแล้ว
ได้หรอ
หิวข้าวกันแล้ว
ฮะกูเห็นพวกมึงใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกใช่หรอวะ
也替我念。
เห็นใส่ในย่ามเต็มไหนเอามาดูดิ
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไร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 นั่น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 
ได้กี่ตัว
ขึ้นจากอะไรมาแล้ว
มากินข้าวกินข้าว
เอ้ยจัดการเลยวะ
หิวข้าวกันก็กินเลย นี่เทข้าวอย่างนี้เลยนะคะ
ไอ้เจมส์อ่อนเลยนะ
กินกันง่ายๆเลยค่ะ ก็มีอะไรเนี่ย แกงอ๋อ
เจมส์ไม่อ่อนเลยนะ
อันนี้แกงผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ แล้วก็มีผักต้ม น้ำพริก นี่ อร่อยแน่เลยมื้อนี้
เออไม่ให้พวกมึงจะกลับมัน
No.
แต่คุณนี่คือ
คนนั้นไม่กินเหรอ
อะไรเนี่ยนี่ นอนแบบบ่ เดี๋ยวเนี่ย
เฮโมอีคือออดเลยตะคิวเลย
ตะกุนะจ๊ะ กินเลยกินเลย
ตึกแบงเลยสะ
ไม่มีช้อนก็ใช้มือเอา
ใส่มือเยอะ
ไอ้เจ๋
เดินเนี่ยกู้ค่ะมือตะพอ
ไอ้เขียวเดี๋ยวบัวเนี่ย
อร่อยไหม อร่อยเปล่า
คือเจมอ
อร่อยครับ
อะไรครับ
อร่อยครับ
เออ
โอเค นี่ กินเลยกินเลย
ไอ้ใครจะต้องมา
นี่มากินข้าวอย่างนี้อร่อยนะคะทุกคน อยากให้มาลองสัมผัสสักครั้งหนึ่ง
你来他去不呢？
เจมกินดีกว่า
โอ้อิ่มแล้วครับอิ่มตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วครับ
อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้ว อันนี้กี่ทุ่มกี่ยามแล้วก็ไม่รู้
แซ่บแซ่บ
เหมือนจะหิวของหวาน <laughs> นี่น้ำก็อยู่กับน้องๆเนาะ ใช้ชีวิตอย่างนี้ก็มีความสุขนะคะ
แซ่บอีหลีเด้
ดีกว่าอยู่ในเมืองนะคะ นี่ชีวิตไม่วุ่นวายค่ะ
ไอเจมอร์กิดาโดยฮะ
ไงยังลองก็
อะไรกันลิวจะละจะเบี้ยหรอ
ทุกคนที่อยู่ในนี้ก็เป็นหลานๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้ำเนี่ยมีศักดิ์เป็นยายแล้วนะคะแก่แล้วค่ะเป็นยายแล้วนะคะ อันนี้หลานของลูกแล้วค่ะที่มากันเนี่ย นี่ ตอนนี้เด็กๆก็กินข้าวกันหมดแล้วนะคะเหมือนจะไม่อิ่มด้วยนะคะแต่ข้าวหมดก่อนกับข้าวก็หมดแล้วนะคะนี่ อร่อยนะมากินข้าวแบบนี้อร่อย
แบบที่เฮกันยาดิ
ต่อไปก็จะเป็นตาน้องเจมส์กับน้องไม้นะคะยิงปลา
เราไปที่ว่า
<laughs>
จุตะบุยละ
ตอนนี้น้องเจมส์กับน้องไม้ก็เตรียมตัวที่จะลงน้ำกันแล้วนะคะเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็จะลงไปในห้วยยิงปลาน้องไม้ของเราก็อยู่นู่นนะคะ
ไป โดนดามิราเกกเลยเนี่ย
โอ้โหส่องไปตกใจเลยนึกว่าอะไรนึกว่าคนนอน เนี่ย
นี่เหรอ อะไรอ่ะ
เห็นไหม
คืออะไรอ่ะ
ตกมันไอ้นี้
ต่อไม้ป่ะ
ตอไม้ตกใจ
นี่ป่ะ
ไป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 ลง
เรื่องนี้คืออะไร
เพื่อ
น้องไม้ของเราบอกว่าไม่มีปลาเลยนะคะ สงสัยปลาจะหมดละ เจมมีปลา
เรื่องที่หนึ่ง
นู่นน้องเจมก็อยู่ตรงนู้นนะคะส่วนน้องไม้อยู่นู่นค่ะนู่น มีเปล่า หา ไม่มี สงสัยไม่มีให้ยิงแล้วแหละหมดแล้วแหละ
เลยก็เลย
หนาวไหม
เจ้าครับ
หนาวเนาะ โอเค
ไปมาปะมาทางนี้
ไม่มีแล้วก็ขึ้นมา
ให้ไปเดินไปนู้นเลยให้มันไปนู้นเลย
เอาโอเคตอนนี้เราก็ยิงปลากันเสร็จแล้วนะน้องไม้ก็ขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับไปที่รถนะคะไปเด็กๆไป เก็บข้าวเก็บของเร็วๆ
มันเป็นนักตักหน่อย
ตัวนั้นหน้ากาก
ใช่ว่าพี่โต
เป็นบุตรเลย
หนึ่งก็แล้ว
ที่กันเลยนี่วะ
เมื่อ ไม่เชื่อกันไหม
ค่ะตอนนี้เด็กๆก็ยิงปลากันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วเนาะก็ได้กันคนละนิดคนละหน่อยนะคะ ก็ได้ไม่เยอะ คลิปนี้น้ำก็พาทุกคนมา เที่ยวมาชมบรรยากาศกลางคืนนะคะในการยิงปลา ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ
ก็สับตะไคร้แล้วไหม ตะไคร้แล้วไหม
พบกันใหม่ใน วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเอาบ๊ายบายแล้วเด็กๆ
บายดิ
<laughs>
บ๊ายบายครับ
ไปกลับบ้าน